เป็นเคสอื่นใช่ไหม
เป็นแค่อื่นนะแต่
เคสของใครผู้กองธรรมนัส
ผู้กองธรรมนัสแต่ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องการชี้แจงมหาวิทยาลัยด้วย
มหาลัยเดียวกัน
เดียวกัน
ครับโดยอาจารย์ไปเกี่ยวข้องยังไงครับ
เสร็จ ผมเองก็คือสมัยก่อนนั้นคือให้คำปรึกษาเรื่องการทำวิจัยนะฮะ
ครับ อืม
แล้วมีการอภิปรายพาดพิงผม
ครับ
แล้วก็มีการพาดพิงถึงสถาบัน
ครับ
ผมก็ทำหนังสือชี้แจงไปยังประธานรัฐสภานะ
สมัยนั้นคือใครครับ
สมัยนั้นคือนายชวนหลีกภัยนะครับ
อืม
เมื่อนายชวนหลีกภัยได้ตั้งคณะกรรมการพิจารณาความถูกต้องของเอกสารแล้วจึงมีประกาศสภาผู้แทนราษฎรนะครับตรงนี้เป็นการชี้แจงความถูกต้องของสถาบันนะครับท่านเห็นลายเซ็นนายชวนหลีกภัยไหมครับตรงนี้ครับ
อืม อืม อืม
ซึ่งประกาศสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากแต่ว่ายังไม่มีการเผยแพร่ผ่านสื่อนะครับ
นะตรงกลางเลยนะ อืมอันนี้วันแรกเลยนะ
ทีนี้ก็ ใช่ครับ
เท่ากับว่าวันนี้คือเอกสารแบบสำคัญเลย
สำคัญคือ
ทีเด็ดเลยวันนี้
นายชวนหลีกภัยเนี่ยได้เซ็นประกาศ
อืม
สภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นคำชี้แจง ที่ผมได้ชี้แจงเรื่องความเป็นมาของสถาบัน และผมเองได้เคยไปชี้แจงต่อคณะกรรมการปปช.ที่มีท่านเสรีพิสุทธิ์เป็นประธานนะ
อืม อืม อืม
ท่านก็บอกกับผมว่าท่านไม่ติดใจสงสัยเรื่องสถาบันท่านยอมรับตามนั้นแต่ท่านก็ยกเลิกการบินไปสำรวจมหาลัยที่อเมริกา
อืม อืม อ๋อครับ
แล้วคณะประธานอนุกรรมการ ซึ่งผมขอเอ่ยชื่อนะนายอนุดิษฐ์นาขำทัพใช่ไหมฮะ
อืม อืม ครับครับ
ท่านบอกว่าผมเข้าใจตามที่อาจารย์ชี้แจงทุกประการแล้วผมขอยกเลิกคณะกรรมการแล้วนะครับไม่ต้องมีการสอบต่อในเรื่องวุฒิ
อืม อืม ครับครับ ยุติเรื่อง
ยุติเรื่องใช่ครับ
ครับแล้วข้างในมันคืออะไรอาจารย์ข้างใน
ข้างในนี่ก็จะเป็นเรื่อง
อ่า
เกี่ยวกับเรื่องคำชี้แจงสถาบัน
อืม
มีเอกสารประกอบด้วยนะครับข้างในนี่แจงสถาบันนะเนื่องจากว่าตอนนั้นมีการอภิปรายเรื่องส่วนตัวผมด้วยเรื่องการถูกปลดออกจากมหาลัยมหิดลโดยไม่ชอบผมฟ้องศาลปกครองนะศาลปกครองให้ผมชนะคดี <laughs> ผมก็เลยมีคำชี้แจงในศาลด้วย
ครับ อืม อืม ครับเออ ครับ
ในรัฐสภาด้วยนะครับ
อืม
รัฐสภาด้วยแล้วก็
คือสาระสำคัญในเอกสารที่มาจากสภาผู้แทนราษฎรหรือสภาผู้แทนราษฎรนะหรือไง
ก็คือใช่ครับอันนี้เป็นเอกสาร
อืม สรุปใจความสำคัญอาจารย์
ใจความคือที่ผมเขียนยื่นประธานสภานั้นคือสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย
อืม ก็คือสถาบันคือมหาลัยนะครับ
มหาลัยมหิดล
ชื่ออะไร
California University
ครับอันนี้นะฮะได้มีการตรวจสอบแล้ว
ครับ ใช่ตรวจสอบแล้ว
ครับตามนี้นะ
จึง ได้ออกเป็นประกาศสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ผมไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นนะครับเพราะว่า
อืม ครับ เออ
นายชวนหลีกภัยได้ประกาศแล้ว
เออ
ประกาศที่รัฐสภาด้วยครับ
อันนี้นะ อืม
ครับ
อืมโอเคหมดหรือยังฮะ
และมีเรื่องที่
อ่า
แพทย์หญิงเกศกมลขอยื่นกับกกต.ท่านพูดหน่อยว่าความถูกต้อง
อ๋อ อันนี้ก็
นี่
อ๋อ
อ่ะ
ซึ่ง
คนละเรื่องเลย
ใช่คืออาจารย์บอกว่าคุณชวนรับรองคำชี้แจงของอาจารย์
เหมือนกับว่าตั้งกรรมการตรวจสอบแล้ว
ค่ะ
จากที่ส่งคำชี้แจงไปแล้วก็รับรอง
ค่ะ
ลงชื่อคุณชวน
ค่ะ
นี่คนละเรื่องเลย
ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยถ้าฟังจากดร.อิสระเมื่อครู่นี้ซึ่งตอนนั้น
ซึ่งเป็นเลขาคุณชวน
ณเวลานั้นและเอกสารก็ผ่านดร.อิสระด้วยเนี่ยค่ะบอกว่าไม่ได้เป็นการรับรองว่าคำชี้แจงของอาจารย์นั้นถูกหรือผิดเพียงแต่ว่าเวลาประชุมสภาแล้วมีการพาดพิงบุคคลที่3อะค่ะมันมีการถ่ายทอดสดออกไปก็เลยเปิดโอกาสให้ผู้ที่ถูกพาดพิงเนี่ยทำคำชี้แจงมา
อืม อืม
แล้วปิดประกาศเรื่องมีแค่นั้นไม่ได้เป็นการรับรองว่าสิ่งที่ชี้แจงนั้นถูกหรือผิด
อืม กรุณาเปิดดูเว็บไซต์
ค่ะ
California University FC หน่อยสิ ท่านผู้ชมหลายท่านแจ้งเข้ามาว่าปิดเว็บแล้วเหรอ หรืออย่างไร ไหน คืออะไร ให้ เข้าไม่ได้ใช่ไหม คุณฮงผู้เชี่ยวชาญช่วยแปลสักนิดหนึ่ง อ้าว
อ๋อนี่คนเข้าไปดูเยอะจนล่มเหรอคะแบบนี้
หรือยังไง bandwidth limit เดี๋ยวใจเย็นๆสักนิดหนึ่ง น้องไบร์ทไปเข้าห้องน้ำไหม
เข้าค่ะ
ระหว่างนี้พี่จะประคองรอ
เดี๋ยวพี่ยุทธรอ
อยากจะได้ความเห็นท่านผู้ชมสักนิดหน่อย
ค่ะ
เป็นยังไง ขอความเห็นสักนิดหนึ่ง เพราะมีความดุเดือดกันนะเพราะวันนั้นคุณเดชากิติวิทยานันท์เนี่ยท่านผู้ชมเตรียมเสียงคุณเดชาไว้ แต่จริงๆ แกก็บอกในเวลาต่อมานะว่าในฐานะทนายความ เมื่อลูกความก็คือท่านสวเกศกมลเนี่ยมาปรึกษาแล้วยืนยันว่าเป็นใบปริญญาบัตรที่ได้มาจริงๆคุณเดชาก็ยืนยันว่าเขายืนยันแบบนี้ เพราะฉะนั้นฝั่งที่กล่าวหาว่าไม่จริง ก็มีหน้าที่จะไปพิสูจน์ในชั้นศาลต่อ ตนเองก็ว่าความ แต่ มันก็ว่าไปตามขั้นตอนกระบวนการ อันนี้คือประเด็นนี้ ไหนความเห็นสักนิดหนึ่ง ความเห็นมาเร็วมาเร็ว ขณะนี้ รอน้องไบรท์แป๊บหนึ่ง เพราะคุณเดชาบอกว่าจะฟ้อง3คนก่อน ได้รับมอบหมายจากท่านสวว่าฟ้องก็คือ จะเป็นนักร้องเรียนคนหนึ่ง ซึ่งเท่าที่ดูคนไปร้องเรียนแล้วมีอยู่คนเดียว เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็จะมีอีก2คน ซึ่ง อันนี้เดี๋ยวต้องตามกันดูว่าจะเป็นใครนักวิชาการ หนึ่งในนั้นคงจะรู้สึกว่าอาจจะโดนฟ้อง ก็คืออาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์ อาจารย์ออสตั้งแต่หลังจากที่คุณเดชาทนายความแถลง ก็ประกาศเลยว่าเดี๋ยวจะฟ้องก่อน โดยระบุว่าผู้ที่นั่งแถลงให้เลือกมาว่าใครจะเป็นจำเลยที่1 2 3โดยยืนยันคุณวีรชัยพุทธวงศ์รองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์ยืนยันว่าจะฟ้องก่อน นี่อันนี้คือที่พัฒนามา ใช่ไหม แล้วก็มีการล้อคำกันดุเดือดด้วยนะ ลักษณะที่อาจารย์ออสทิ้งท้ายก็คุกกู้คุกกู้ ซึ่งมันจะเป็นล้อคำของคุณเดชาซึ่งในฐานะทนายความของคุณหมอเกศกมลอย่างที่ผมบอก ก็มีคำประจำตัวว่าจุกรูจุกรู อ่ะ นี่กลายเป็นเรื่อง ไหนไม่ต้องรอรอสิแป๊บหนึ่งรอรอรอ ท่านผู้ชม กรุณากด Subscribe ผมกับน้องไบรท์สักนิดหนึ่ง รวมถึงกด Follow กดไลค์กดแชร์สักหน่อย ไหน <coughs> <coughs> ค่อยๆไล่กัน พี่ยุทธร้องอะไร ไม่ได้ร้องครับ ไหน เอาความเห็นก็มาอ่านความเห็นอ่านความเห็น อ่านความเห็น เขาบอกมีคลิปของนายอาร์ม เดี๋ยวไปตรวจสอบก่อนใจเย็นๆสักนิดหนึ่ง สับตะไคร้พิยุทธแล้วขอบพระคุณมาก อาจารย์ออสไปยื่นสอบแล้วเช้านี้เห็นไหม ทำไปทำมาเนี่ยท่านผู้ชมที่ดูกรรมกรข่าวคุยนอกจอ จะรวดเร็วมากเรื่องของข่าวสารเนี่ยอย่างวันก่อนที่ถามไปเนี่ย ด้วยความสัตย์จริงนะ ผมก็ไม่ได้บอกคุณหมอเกศมาก่อน เพราะท่านผู้ชมเขียนเข้ามาเต็มไปหมดเลย ไอ้เราก็ประสาเสื้อ ก็คิดว่าก็ professor ใช่ไหม ตอนนั้นก็ก่อนจะถามต่อมานะ ว่าถึงได้รู้ตอนหลังนะว่าไม่ได้เดินทางไปเรียนนะ
ใช่ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าเป็นลักษณะของการทำงานวิจัย แล้วก็ส่งไปตามจำนวนชิ้น อย่างเช่น ถ้า 3 ชิ้นได้อะไร ถ้า 5 ชิ้นของคุณหมอ 5 ชิ้น ก็เลยได้สอ ที่คุณหมออธิบายนะคะ แกอธิบาย
ตอนที่เริ่มที่ให้แนะนำตัวเนี่ยจริงๆไม่ใช่ให้แนะนำตัวบอกให้พูดภาษาอังกฤษบังเอิญน้องไบร์ทก็เลยบอกแนะนำตัวไหม
ใช่ค่ะเพื่อ
ประมาณนั้นก็เพราะว่ามีท่านผู้ชมเขียนเข้ามา
ค่ะ
ใช่ไหมแค่นั้นเอง ผมก็เลย ได้ แล้วก็ต้องยอมรับนะว่าอาจจะมีตอนนั้นก็ยังบอกเลยวันนั้นนะจำได้ไหมอาจจะตื่นเต้น
ค่ะ ค่ะ แต่วันนั้นคุณหมอตื่นเต้นด้วยแหละ
อาจมีความตื่นเต้นจริงๆนะ
ค่ะ
ตั้งแต่เดินเข้ามาก่อนที่จะคุยก็มีความตื่นเต้น
ค่ะ
ใช่ไหมมือเย็นเลยนะ
ค่ะ
เป็นอะไรรายการนี้สบายๆจะตาย ใช่ไหม
ค่ะ
ฮะคืออะไร
คุณหมอตื่นเต้นไงคะรายการนี้สบายๆ
อ้าว ท่านผู้ชม